สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนนะครับ พบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราก็จะพาไปดู ยี่สิบ อันดับเกมมือถือมาใหม่ครับ ที่น่าเล่นที่สุดประจำเดือนนี้กันนะครับ ใครที่กำลังอยากได้เกมมือถือใหม่ๆอยู่เนี่ย ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยครับ เกมออกใหม่เพียบนะ ส่วนจะถูกใจหรือไม่นั้นและจะมีเกมอะไรกันบ้างครับ ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ Seven Knights Revolution เกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์ครับ จากค่าย Netmarble ที่ใครหลายๆคนนั้นรอคอยกัน ตัวเกมในภาคนี้จะขนบรรดาฮีโร่ต่างๆมาครบแทบทุกตัวครับ จะแตกต่างจากเดิมตรงที่เขาพยายามใส่ความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เพิ่มเข้าไปครับ รวมไปถึงเรื่องราวที่เป็นสไตล์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น และก็เพิ่มคุณภาพกราฟิกครับทำให้ภาพของเกมเวอร์ชันนี้นั้นสวยงามอลังการมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ด้านลายเส้น และก็บรรยากาศเดิมๆเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ตัวเกมมีระบบที่น่าสนใจอย่างการติดตั้งการ์ด skill ครับ สามารถเลือก skill ให้ตัวละครได้หลากหลาย ทางด้านงานแอคชั่นนั้นการโจมตีถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคครับ ทั้งการเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์ต่างๆ แถมยังสามารถเล่นได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี และก็มือถือกันอีกด้วย รับประกันความมันได้แล้วครับงานนี้ Warhammer อีกหนึ่งเกมที่มีการแตกแขนงแฟรนไชส์ออกมาเยอะมากๆครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้จะมาในแนวแบบ Strategy อาร์ พี จี ครับ เน้นไปที่การจัดทีมวางแผนเอาใจสาย พี วี พี เป็นหลัก โดยการต่อสู้เนี่ยจะเป็นรูปแบบ Turn Based ครับ เรามีหน้าที่ในการจัดทีมตัวละครลงไปซัดกับผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์ การต่อสู้เนี่ยเป็นแบบสนามเล็กๆนะ เล่นไม่ยากและใช้เวลาต่อเกมเนี่ยไม่นานครับตัวเกมไม่ได้มีแค่ พี วี พี เท่านั้นยังขนพวกระบบ พี วี อี Event Guild Raid เข้ามาให้เล่นกันด้วยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินแน่นอน หากสนใจครับ ตามลิงก์ไปลองกันได้เลยครับเกมถัดมา Urban Trial Pocket เกมมือถือขี่มอเตอร์ไซค์ครับ คอมโบกลางอากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศาซึ่งตัวเกมเขาเนี่ยจะให้เราเลือกมอเตอร์ไซค์ไต่เขาเท่ๆครับ ออกโชว์สเต็ปเล่นท่ายากออกแนว extreme นิดนึงนะสำหรับตัวเกมนี้ ก็จะมีด่านต่างๆให้เราตะลุยกว่า สามสิบ รูปแบบด้วยกัน ส่วนการบังคับควบคุมนั้นทำได้ไม่ยากครับ โหมดการเล่นนั้นก็มีหลายแบบ มีระบบไต่แรงด้วยนะ จัดอันดับครับ ทำคะแนนแข่งกับคนอื่นกันได้ด้วย ทางด้านงานภาพกราฟิกก็อย่างที่เห็นครับ บอกได้เลยว่าน่าโดนมากๆ กราฟิกเป็นแบบแอนิเมชัน ทรี ดี คมชัดงานดีครับ พวกรถตัวละครต่างๆ ก็สามารถปรับแต่ง skin สวยๆ มาเลือกปรับแต่งกันได้ด้วยเช่นกัน หากดูแล้วชอบใจถูกใจครับ ตามไปจัดกันได้ด่วนๆครับสำหรับตัวเกมนี้ MU Origin ทรี เกมมือถือภาพสวยเก็บเวลสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ ที่ในครั้งนี้จัดเต็มทั้งระบบการเล่นและงานภาพครับ ที่พัฒนาด้วย Unreal Engine โฟร์ คือภาพเนี่ยจะมาแบบ Full ทรี ดี นะ หันมุมกล้องได้หลายแบบครับ และกราฟิกดูดีกว่าภาคก่อนๆขึ้นเยอะครับ จากที่ลองเล่นดูในตัวเกมนี้ครับ ภาพนั้นสวยงามไม่จกตาครับ ตรงปกแน่นอน map ใหญ่มากนะ คอนเทนต์อัดแน่นทั้ง พี วี พี พี วี อี และก็การเก็บเวลฟาร์มมอนครับในส่วนของแฟชั่นตัวละครนะ งานปีกอลังการงานสร้างครับ เขาก็จัดใหญ่เช่นเดิม แต่ในภาคนี้ฟังก์ชันของปีกนั้นจะมีลูกเล่นที่ดีกว่าแต่ก่อนครับ โดยรวมแล้วมิวในเวอร์ชั่นใหม่นี้ครับ ภาพนั้นอลังการงานสร้าง น่าจะถูกใจสาวกเกมมิว หรือคนที่เป็นคอเกมเก็บเวลกันอยู่ไม่น้อยละครับ Cross Hit สำหรับเกมนี้จะมาแนว Roguelike อาร์ พี จี ครับ ภาพแบบ ทู ดี Side Scrolling ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ทรี ดี นะ แต่ว่าพวกแสงเงาหรือเอฟเฟกต์การต่อสู้นั้นดูดีอลังการงานสร้างใช้ได้กันเลยทีเดียวครับ จุดเด่นภายในเกมนั้นก็จัดเต็มทั้งการจัดทีมสร้างคอมโบที่เหนือชั้นกว่าเกมอื่นๆนะ รวมไปถึงการ พี วี พี Arena และก็ World Boss ก็จัดเต็มไม่แพ้กันในส่วนของตัวละครก็ค่อนข้างเยอะครับ แต่ละตัวจะมี skill เฉพาะทาง และยังมีตัวละครที่ปลดล็อกมาให้ฟรีๆตามเนื้อเรื่อง ไม่ต้องเติมสายฟรีเล่นได้แน่นอน ใครที่กำลังมองหาเกมแนวนี้กันอยู่ครับ ถือว่าน่าเล่นกันอยู่ไม่น้อยละครับ Octopath Traveler อีกหนึ่งเกมคุณภาพดีระดับตำนานครับบนคอนโซลที่จะมาในแนวแบบ เจ อาร์ พี จี ซึ่งในเวอร์ชันมือถือนี้ครับ พวกระบบต่างๆการเล่นนั้นก็คล้ายกับบนเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็คอนโซลกันเลย แต่จะแตกต่างกันที่เนื้อเรื่องครับ แล้วก็เพิ่มของระบบกาชาปองหาตัวละครกันเข้ามา โดยตัวเกมเขามีเนื้อเรื่องให้เล่นกว่า สาม ส่วนครับ เล่นฟรีกันทุกบทนะ และยังคงเล่นตามเนื้อเรื่องเป็นหลักครับ ที่สำคัญเกมนี้ไม่มี auto แถมยังไม่สามารถกด skip เนื้อเรื่องกันได้ด้วย คือจุดนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบนะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วครับ ในส่วนของจุดเด่นของภายในเกมเขาจะเป็นสไตล์ภาพกราฟิกที่มาแบบ สิบหก บิตนั่นเอง ผสมผสานกับ polygon แบบ สาม มิติ ที่มีเอฟเฟกต์แสงเงานั้นดูแล้วก็แปลกตาน่าเล่นครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะที่แฟนคลับเขาเยอะจริงๆ และก็รอคอยกันอยู่พอสมควรแล้วครับสำหรับตัวเกมนี้ Land of Zombie เกมมือถือมุมมอง เอฟ พี เอส ครับ ที่จะพาเราเข้าไปเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้สยองขวัญ โดยเกมนี้เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้คนทั่วโลกครับสำหรับบรรยากาศภายในเกมนี้ค่อนข้างหลอนเลย ทุกคนในโลกนี้เป็นซอมบี้กันหมดครับ บวกกับการเล่นที่เป็นมุมมอง เอฟ พี เอส ทำให้เกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวครับ ในเรื่องของงานภาพตัวเกมนั้นสเปคมาแบบกลางๆครับ ภาพอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังเท่าไหร่นัก มือถือที่เครื่องไม่แรงเนี่ยเล่นกันได้ลื่นๆแน่นอน นับว่าเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ครับ สเปคเบาเครื่องเอาไว้เล่นแก้เบื่อได้ดีมากๆครับ Summoner War Chronicle เกมในจักรวาลของ Summoner War ครับจากค่าย Com to Us ที่จะมาในแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับที่ใครหลายคนนั้นชื่นชอบนั่นเอง ระบบต่างๆนั้นจัดกันมาครบครับ ทั้ง dungeon ระบบ life skill ปลูกผักตกปลา การผจญภัยในโลกกว้างแบบ Open World ครับ แถมยังมีระบบของธาตุนะที่เป็นจุดเด่นหลักของในภาคนี้ นอกจากนี้ยังสามารถเล่น Cross Play ระหว่าง พี ซี กับมือถือกันได้ด้วยนะ ถ้าถามว่างานภาพเป็นยังไงครับ บอกได้เลยว่าพี่เขาจัดเต็มในสไตล์อนิเมะงานดีน่าโดนอีกเกมหนึ่ง ใครที่ชอบสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ ตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ Blade Eternal สำหรับ Blade Eternal นั้นจะมาในแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ซึ่งได้ทางค่ายของลองตูโคเรียครับนำตัวเกมเปิดที่เซิร์ฟเกาหลีกันอย่างเป็นทางการ ทั้งระบบของ iOS และก็ Android โดยตัวเกมจะมาพร้อมกับอาชีพให้เลือกใช้งานกว่า ห้า อาชีพด้วยกันครับ ได้แก่ Ranger Mystic Berserker Paladin และก็ Magician และเขาเคลมว่ามีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Ray Tracing นะ เข้ามาผสมในการพัฒนาด้วย มันทำให้เกมนี้ครับ แสงเงาอะไรต่างๆ ภายในเกมนั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้น จากที่ดูครับ ปรับสุดภาพสวยจริงครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่ากับพวก วี โฟร์ หรือว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ High End เท่าไหร่นัก แน่นอนว่าเกมสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ แบบนี้ครับ จัดเต็มทั้งระบบของ พี วี พี สงครามขนาดใหญ่ รวมไปถึงการตีบอสและระบบสัตว์เลี้ยงครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ life skill อื่นๆก็มากันครบ ถ้าหากอยากได้เกมเก็บเวลมาใหม่นะ ภาพสวยๆครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะเข้าไปลองกันครับ Golden Bros เกม เอ็ม เอส ที Shooting สาม วี สาม จากค่าย Netmarble ที่จะให้เราได้เข้าไปหวดกันไฟแลบกันแบบเรียลไทม์สำหรับตัวเกมนี้เน้นไปที่ gameplay ที่รวดเร็วมาเร็วเคมเร็วครับ จบกันได้ภายใน สาม นาที โดยเมื่อเริ่มเกมนั้นแต่ละฝ่ายต้องจัดการซอมบี้ครับ เพื่อรักษาความสามารถพิเศษก่อนที่จะไป fight กัน ถ้าหากว่าพลาดตายไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งกดเกมออกนะครับ เพราะว่าเพื่อนนั้นสามารถชุบชีวิตเราขึ้นมาได้ แถมยังมีวงบีบแบบสไตล์ Battle Royale อีกด้วย ตัวเกมมี เก้า ตัวละครฟรีให้เลือกเล่นนะ และแต่ละตัวนั้นมีเอกลักษณ์และความสามารถที่ไม่เหมือนกัน ตัวเกมนี้ครับรองรับหลายภาษารวมถึงภาษาไทยด้วยนะ บวกกับการเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็ พี ซี ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมใหม่ครับที่น่าลองกันดูมากๆครับ Alice Fiction เกมมือถือแนว Turn-Based อาร์ พี จี ครับ สไตล์อนิเมะน่ารัก ที่จุดเด่นของตัวเกมนี้คงหนีไม่พ้นตัวละครสาวๆเลยนะครับ ที่จะเต็มทั้งเสียงพากย์รวมไปถึงเอฟเฟกต์ skill ท่าไม้ตายสวยๆครับ บอกเลยว่างานดีกันทั้งนั้น ส่วนการเล่นเนี่ยเน้นไปที่ความว่องไวเป็นหลักครับ เนื่องจากต้องทำลาย puzzle ให้ได้เร็วที่สุด หากทำ combo ได้เยอะๆเนี่ยก็จะมี damage ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ โจมตีกันได้แบบสะใจส่วนระบบอื่นๆตัวเกมก็จัดกันมาครบถ้วนครับ ตามแบบฉบับของเกมแนว Turn-Based นี้เลย ใครที่เป็นสายอนิเมะหรือชอบสไตล์ Turn-Based เน้นภาพสวยบวกกับ puzzle ตัวเกมนี้ถือว่าแนะนำมากๆครับ Boom Beach Frontline เกมมือถือแอคชั่นครับ บวกกับการวางแผนเชิงกลยุทธ์สำหรับตัวเกมนี้งานภาพเนี่ยจะมามุมมองด้านบนแบบนี้ครับ ผสมกับการเล่นที่ใส่ความเป็นแอคชั่นบู๊แหลกเข้าไปด้วยทำให้ตัวเกมเขามีความสนุกเพิ่มมากขึ้น โดยลักษณะการเล่นนั้นจะเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์ครับ เก้า วี เก้า เราสามารถชวนเพื่อนมาตั้งตี้และไปลุยออนไลน์กันได้เลย การควบคุมทำได้ไม่ยากครับ ใครที่เคยเล่นเกมสไตล์ MOBA มาก่อนเนี่ยเกมนี้เล่นได้สบายๆแน่นอนครับส่วนพวกแผนการเล่นและไอเทมเนี่ยเกมนี้ครับเลือกใช้กันได้เพียบ อาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมตามสถานการณ์ด้วยนะ จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากยิ่งขึ้น เกมนี้ภาพสวยสีสันสดใสครับ และก็ไม่หนักเครื่องเอาไว้ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ My Dear Farm เกมปลูกผักทำสวนครับ กราฟิกเบาๆที่อยากจะให้ลองกัน ตัวเกมนอกจากจะปลูกผักแล้วทำฟาร์มแล้วเนี่ยยังมีการออกแบบน่ารักกันอีกครับ ตัวละครสามารถปรับแต่งหน้าตาทรงผมเสื้อผ้าได้ มีการตกแต่งบ้านและตกแต่งสวนครับ ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ดีไซน์น่ารักไม่แพ้กันสำหรับใครที่กำลังอยากได้แบบเกมมือถือเบาสบายคลายสมองแล้วก็ตัวเกมนี้รับประกันว่าสนุกและก็สเปคต่ำมากๆครับ Fashion Dream มาเอาใจคนที่เป็นเกมเมอร์สายแฟชั่นกันสักหน่อยครับ กับอีกหนึ่งเกมมือถือตัวใหม่ที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งครับ กับ Fashion Dream เกมแนว อาร์ พี จี แต่งตัว ทรี ดี ครับ ผลงานจากค่าย Level Infinite โดยตัวเกมจะให้เรานั้นออกแบบตัวละครครับ หน้าตาต่างๆกันได้อย่างอิสระ มีเครื่องประดับเสื้อผ้าการแต่งตัวนับพันรูปแบบ งานนี้ครับ น่าถูกใจเกมเมอร์สาวกสายแต่งตัวกันแน่นอนละครับ ภายในเกมเขายังมาพร้อมกับภาษาไทยเต็มรูปแบบกันด้วยนะ ทำให้เวลาเราเล่นนั้นเข้าใจได้ง่าย รวมไปถึงพวกเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เกมนี้ก็ทำให้เราสามารถอินกับเกมมากยิ่งขึ้น แต่ใครที่ชอบสไตล์นี้นะ แต่งตัวสวยๆครับ เล่นแล้วน่าจะยาวละครับ Full Metal Alchemist Mobile เกมมือถือจากอนิเมะชื่อดังครับ อย่างแขนกลคนแปรธาตุครับ จากค่ายของ Square Enix ที่ทำมาเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของการ์ตูนเรื่องนี้นะ สำหรับตัวเกมนี้จะมาในแนวแบบ Tactical อาร์ พี จี ครับ ที่งานภาพกราฟิกคือโคตรจะเท่ดูดีมากๆ ประหนึ่งว่ากำลังดูการ์ตูนอนิเมะยุค เก้าสิบ กันเลยละครับทางด้าน gameplay นั้นก็จะเป็นการใช้สมองแบบเต็มรูปแบบ การโจมตี skill ประจำตัวต่างๆ จัดหนักจัดเต็มครับ เนื้อเรื่องสุดเข้มข้น รวมไปถึง cutscene สวยๆนั้นก็อลังการครับ พ่วงด้วยระบบ Idle นะ ถ้าใครที่ชอบเกมวางแผนสไตล์การเล่นแบบนี้ครับ และชอบตัวละครของอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วครับ เล่นได้ยาวๆแน่นอนครับ Dynasty Warrior Overlord เกมมือถือ Action Hack and Slash ครับ จากตระกูลของสามก๊กมูโซครับ ที่จุดเด่นเนี่ยคือมีการเล่นเหมือนกับบนคอนโซลเลยนะ ทั้งลูกเล่นในการทำ combo การตั้งโล่ กลิ้งหลบใช้ skill หรือจะเป็นการเรียกม้ามาขี่อะไรพวกนี้ก็ทำกันได้แบบมันสะใจมากๆครับ ตัวละครของเราเนี่ยคนเดียวนะ สามารถเอาศัตรูเป็นพันๆได้อยู่หมดอะไรประมาณนี้ตามแบบฉบับของเขาเลยครับส่วนงานภาพกราฟิกถือว่าสวยงามครับ และก็อาจไม่ได้แตกต่างจากมูโซเวอร์ชันอื่นๆมากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับ ซึ่งใครที่ชอบการต่อสู้บู๊มันๆ ตัวเกมนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์กันละครับ เอโรอิกา เกมสไตล์อนิเมะเล่นตามเนื้อเรื่องครับ ที่รูปแบบการต่อสู้นั้นจะมาในแนว Turn Based อาร์ พี จี โดยตัวเกมจะให้เราจัดทีมตัวละครที่มีให้เลือกกว่า หกสิบ ตัว และแต่ละตัวจะมาพร้อมกับ skill ที่มีความอลังการงานสร้าง ทางด้านของเนื้อเรื่องเกมครับเข้มข้นมากๆ ส่วนระบบ gameplay นั้นเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ให้เราเนี่ยได้ออกสำรวจโลกกว้าง เดินทางทำ quest อื่นๆไปเรื่อยๆครับ เกมนี้บอกได้เลยว่าภาพสวยงานดีครับ จะมาในแนวแบบแฟนตาซีของสไตล์ญี่ปุ่น สำหรับใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องครับ เสพท่า cutscene สวยๆของตัวละครก็ขอแนะนำเกมนี้ได้เลยครับ Among Gods เกมมือถือจัดทีมต่อสู้ครับที่จะมาในแนวการผจญภัยแบบแฟนตาซี งานภาพกราฟิกแบบ ทรี ดี เต็มรูปแบบสำหรับตัวเกมนี้จะมีฮีโร่กว่า หนึ่งร้อย ตัวให้เราได้เลือกใช้งานครับมาใส่ทีมของเรา โมเดลตัวละครแต่ละตัวนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคครับ artwork ต่างๆนั้นก็ทำออกมาได้สวยงาม ส่วนโหมดการเล่นนั้นจัดกันมาครบถ้วนครับทั้ง พี วี พี พี วี อี โหมดการอัปเกรดอัพดงอัพดาวอัพตัวอะไรพวกนี้นะเพิ่ม status นั้นก็ไม่ยุ่งยากครับเห็นว่ามีภาษาไทยในเกมด้วยนะโดยรวมแล้วจัดว่าน่าเล่นมาใหม่ครับใครที่ชอบสไตล์นี้โหลดมาลองด่วนๆได้เลยครับ Moonlight Blade เกม ทรี ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์จาก Garena ครับที่ยังคงโดดเด่นที่งานภาพกราฟิกเช่นเดิมมาพร้อมกับกราฟิกระดับเทพครับภายในเกมจะมีตัวละครให้เลือกทั้งหมด หก สำนักแบบไม่ล็อกเพศครับปรับแต่งหน้าตาตัวละครกันได้อย่างอิสระจัดเต็มทั้งการเก็บเลเวลการ พี วี พี รวมไปถึงโหมดการเล่นแบบ Battle Royale ครับเอฟเฟกต์ skill นั้นดุดันได้ใจถ้าคนที่ชื่นชอบเกมแบบหนังจริงพลังภายในจอมยุทธนะตัวเกมนี้จุใจแน่นอนหรือใครที่เป็นสายชิลครับตัวเกมนี้ก็มีให้ได้ทำกันนะทั้งการทำอาหารล่าสัตว์ตัวเกมก็ใส่กันมาแบบครบเครื่องจริงๆนอกจากนี้แล้วครับภายในเกมยังสามารถเล่น cross-play ระหว่าง พี ซี และก็บนมือถือกันได้ด้วยเลือกเอาตามใจชอบตามถนัดกันได้เลยนะสำหรับใครครับที่เป็นคอเกมเก็บเวลนะอยากได้เกมแบบจอมยุทธกำลังภายในจีนเกมนี้พลาดไม่ได้ครับ Tower of Fantasy เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดครับที่เพิ่งเปิดกันสดๆร้อนๆแล้วนะและตอนนี้ครับก็เป็นกระแสและก็มีคนเล่นนั้นโคตรจะเยอะครับกับเกมแนวสไตล์แอคชั่น เอ็ม โอ อาร์ พี จี สไตล์อนิเมะจีนนะซึ่งธีมของเขาเนี่ยจะมาแบบไซไฟล้ำยุคบวกกับการเล่น Open World ได้ด้วยครับรูปร่างหน้าตาตัวละครต่างๆมันก็จะดูคล้ายกับ Genshin Impact นิดนึงนะแต่ว่าตัวเกมนี้ครับพิเศษกว่าคือเราสามารถวิ่งไปตาม map และเจอผู้คนกันได้ครับเราก็สามารถสำรวจโลกกว้างเต็มไปด้วยปริศนามากมายนะรูปแบบการเล่นเนี่ยมอบอิสระให้แก่คนเล่นค่อนข้างเยอะมากครับทั้งการวิ่งการว่ายน้ำการปีนป่ายภูเขาอะไรพวกนี้นะจุดเด่นของตัวเกมเขานี่คือการแอคชั่นกด combo มันๆนั่นเองและพวก skill อะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่เราเลือกปรับใช้งานแล้วครับทางด้านของงานภาพกราฟิกจัดเต็มตามคลิปที่เห็นนี้กันแน่นอนครับตรงปกของแท้นะทั้งฉากตัวละครรวมไปถึงเนื้อเรื่องและระบบการต่อสู้ทั้งหมดภายในเกมนี้ดูทันสมัยมากๆและในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเปิดตัวของตัวเกมใหม่ๆครับมีทั้งโปรโมชั่นอะไรต่างๆและก็กิจกรรมมากมายนะคนเล่นออนไลน์ทั้งวันทั้งคืนเข้าไปเนี่ยไม่เหงาแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบเกมกราฟิกอนิเมะคุณภาพแบบนี้แล้วก็ถือว่าพลาดเกมนี้ไปไม่ได้กันเลยจริงๆครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ อันดับเกมมือถือเปิดใหม่ล่าสุดประจำเดือนนี้ครับ วาร์ปโหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะ ส่วนใครอยากได้แนวไหนเพิ่มเติมครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ